อ้าวครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านพี่น้องผมผู้ใหญ่บ้าน เป็นการ แข่งเรือโบกปูนลอยกระทงเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว
เป็นการแข่งเรือ ด้วยถังกระบอกปูนลอยกระทงพี่น้องผมมื้อนี้มื้อลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะเป็นการจัดลานเล่นของบ้านเฮามวลๆพี่น้องผม
นี่
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่งมีประสบการณ์กว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คู่ต่อสู้
พึดจำพึดเอาพึดจำพึดนี่แหละครับ
คู่ต่อสู้บ่ทันเลยพี่น้อง
ปูน
คู่ต่อสู้เมียซะเนาะพี่น้อง
น้ำเงินไปแล้วน้ำเงินไปแล้ว ห่างห่างออกไปห่างออกไปเอาตามเข้าไปตามเข้าไป
เอาพี่น้องผม
ตามเข้าไปตามเข้าไป ตาม สำหรับ
ผู้มีประสบการณ์ครับว่ามีเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งกันมวลๆทางเคียงเสียงกับทางคุณละพี่น้องผม
ตอนนี้
มีการละเล่นมีเชียงเสียงเนาะพี่น้องนะผู้ชมก็มี จัดการ
อ่อนล้าแล้วครับ
แข่ง จัดประเพณีลอยกระทง แบบบ้านๆทางอีสานทางยโสธรพี่น้อง
ที่นะครับกวักมือ
ผู้ชมผู้เชียร์ ผู้ชมผู้เชียร์ก็มากหน้าหลายตาเนาะพี่น้องเนาะผู้ชมผู้เชียร์ก็มากหน้าหลายตา มีทีมพัดพร้อมพี่น้องเดี๋ยวว่ามีสู้ไม่เบิ่งไกลๆ ผู้มีประสบการณ์ก็ค่อยๆไป ถ้าว่าผู้ไอ้นี่เมื่อยแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้ว พายเรือในกระบอกผสมปูนพี่น้องผม
เอาผู้ใหญ่จิตผู้ใหญ่จิตไปแล้วไปแล้วผู้ใหญ่หมันตามไป ตามไปตามไป โอ้ลงเองเลยบาดนี่เอาไป เมื่อไปแล้ว ถึงแล้วต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนกระบะปูนนะครับ เพราะว่าจะไม่เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบกันนะครับ แม่นผู้ใด
ว่าท่านกันแล้วพี่น้อง
จักว่าเป็นผู้ใดสิเข้าแล้วบาดนี้ อาคมจิตก่อน
ผู้ใหญ่บ้านนำไปแล้วพี่น้องประสบการณ์หลาย การหาปลาเจง น้องไปนำว่าท่านเลย ผู้ชมก็สนุกสนานกันพี่น้อง ผู้ชมก็สนุกสนานกันเอาเปลี่ยนมาบาดนี้เปลี่ยนเสียพี่น้องผม เอาเฮาเบิ่งบรรยากาศรอบๆซะก่อนเนาะพี่น้องนะเฮาเบิ่งบรรยากาศรอบๆซะก่อน ได้รับ มื้อนี้สิมีหมอลำพร้อมพี่น้องเป็นหมอลำ ย้อนยุค
จิราวุธ
เป็นหมอลำย้อนยุคเนาะพี่น้องเนาะ
ฝ่ายทางโน้น แล้วก็ธนากร
เรียกอารมณ์มาครับพี่น้องผมสวัสดีครับครับบ่าวมีช่องอีสานบ้าน
ธนากร ที่จะ
มาเห็นมา
สู้กับ
เบิ่งกันครับ
นายคมจิตนะครับ
ผู้ชมก็มีเดี๋ยวเฮาสิมีเชียง เอาหำตีกว่าเพื่อว่าบักแตงนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน
จิรวุฒิกับอาคมจิตนะครับ ทางนี้สัญญาณเป็นยังไงครับ
บ่มีคือเหลียวบ่เห็นเนาะ ย้อนแสงแท้เนาะ
ลมเที่ยนึงละบัดนี้
ขณะนี้ทางคณะกรรมการปล่อยแล้วนะ คู่ขี้สูสี
เอา เดี๋ยวก็ฮู้ว่าไผสิเข้าเส้นชัยเนาะพี่น้องเนาะ
ไป ไป
เดี๋ยวก็ฮู้ว่าไผสิเข้าเส้นชัยเนาะครับเนาะ
สู้กันเป็นสู้แล้วครับ เอาจริงนะครับ
เฮาสิเบิ่งกันคู่แรกว่านี่ หลังจากแข่งเรือด้วยกระบอกปูนแล้ว เฮาก็สิมาแข่งตีกอล์ฟ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันม่วนโหดมันฮาพี่น้อง
เลยนะครับ สงสัยจะเป็นกับกระบะนะครับ
เดี๋ยวก็ฮู้ว่าไผสิเข้าเส้นชัยพี่น้อง เดี๋ยวก็ฮู้ โอ้ ทีมผู้ใหญ่บ้านพี่น้องผม
เป็น
ทีมผู้ใหญ่บ้านชนะพี่น้องผมด้วยเส้นยาแดงผ่าแปดเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยเส้นยาแดงผ่าแปด
ก็เป็นอันดับสองนะครับ
ก็ยินดีกันไปกับผู้ชนะพี่น้อง บาดนี้ อันนี้สิแข่งตอนไหนครับนี่
มีไหมครับ มีอีกไหมครับ
อันนี้เป็น
สำหรับพายเรือเนี่ย
อันนี้เป็นการเอาบักแตงตีกอล์ฟพี่น้อง เป็นการเอาบักแตงตีกอล์ฟ เข้าฮูกอล์ฟ มีสี่เลน
เอารอบเดียวหรือสองรอบก็ได้นะครับ
นี่ครับ นี่ฮูกอล์ฟเฮา กะสิใส่มาถ้าพุ่น
พร้อมหรือยังครับ ทางสนาม
เป็นฮูกอล์ฟเนาะครับเนาะ
ตีกอล์ฟแล้วก็เห็นเชิญนะครับ
ครับพี่น้องผม ผู้คนก็ทยอยมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทยอยฟ้าวกันมา ร้านค้าร้านขายก็มีพี่น้อง เหล้ายาปลาปิ้ง น้ำอัดลม ลูกชิ้น ข้าวน้ำซ้ำปลามีเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งมวยทะเลพี่น้อง มวยทะเลเฮาก็มี เวทีมวยทะเลเฮาพี่น้อง ครับพี่น้องผมขอเวลาเตรียมตัวนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิเอาใส่ละบักแตง เอ้า บักแตงอยู่พุ่น บักแตงอยู่พุ่น มัดใส่หำพี่น้อง
ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดดิ ถ่ายทอดสดดิ
มัดใส่หำ
ดีดี ถ่ายทอดสดดิ ถ่ายทอดสด
มัดใส่หำดีๆ บักแตงตีลูกกอล์ฟ สีครบแล้วเด้ ครบแล้วเด้ เอาพี่น้องผม เดี๋ยวเบิ่งวิธีการเนาะครับเนาะ
สามแหลกกับสามหน้า สามคน
เอาไปหยังคือบ่ใส่สี่ลูกโลด
อย่างละสามครับ มันมีหก
ครับผม สำหรับกติกาเนาะ
อ๋อ
หลังจาก
โอ้ สามลูกพี่น้องผม
อีกหนึ่งคน
สามลูกเตรียมตัวเนาะพี่น้องเนาะ
จะเป็นหกนะครับ เป็นหก
เอาบักแตงตีลูกกอล์ฟ เอาบักแตงตีลูกกอล์ฟพี่น้อง เห็นกันชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ
ลงแล้วครบแล้วเนาะ ชุดแรกจะสามคนก่อนครับ แล้วเขาจะหาผู้ชนะนะครับ ขอไปที่
สามท่าน เฮาก็สิตีไปพุ่นละพี่น้อง บาดเฮาตีไปพุ่น ท่ามกลางผู้ชมสิตีไปลงฮูทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ
ผู้ชมผู้เชียร์ก็หลาย เงินรางวัลหลายพี่น้องมื้อนี้ เงินรางวัลเงินอัดฉีดหลายพี่น้องผม
ให้ อยู่ในลูกเจ้าของนะครับ ถ้าลูกกอล์ฟออกจากลูกนะครับถือว่าฟาว
โหดมันห้าพี่น้อง
นะครับแพ้ความเดี๋ยวเพิ่นเร่งก่อน
เถือกครับเถือกบักแตงไว้นี่โง่พี่น้องเพิ่นว่าเสียเปรียบว่าซั่น
เพื่อนว่านี่ดิหวีนี่ดิ ว่านี่เสียงนี่นะ
บ่เป็นหยังเด้อปะ เอาเตรียมไปครับ ให้สัญญาณไป เอาเตรียมพร้อมพี่น้อง ยกมือเอาไปพี่น้องผมบักแตงตีลูกกอบ เอา ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ เอาพี่น้อง
ห้ามใส่มือนะครับให้ใส่แต่แอวเจ้าของ
ทางพี่นำไปแล้วพี่น้อง อันนี้ยังว่าไปใส่อยู่พี่น้องยังอยู่เสียนอยู่พี่น้องผม
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงบ่ได้ครับบ่ได้พี่เลี้ยงบ่ได้
พี่น้องผม
เอารุ่นลูกที่สองรุ่นลูกที่สองนี่
ให้อยู่ในรูเจ้าของ
เอาพี่น้องผมเป็นการละเล่นแบบบ้านๆทางอีสานทางยโสธรพี่น้องกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพอผู้ใหญ่เป็นประธานเนาะพี่น้องเนาะพอผู้ใหญ่ดูได้รับ ดูแลควบคุมทุกอย่างเฮากะเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เอา
มันลงหลุมเฮ็ดจังไดนี่
<laughs> ตีมันเถือกมันก็ เอาพี่น้องผมมาเรื่อยๆแล้ว บักแตงความสิหลุดควรพี่น้อง
ตาย โอ้เหลือสองใช่ไหมคะเหลือสองค่ะ
ผู้เชียร์ก็เชียร์คักเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เชียร์ก็เชียร์เชียร์พี่น้อง โอ้จากที่โล ความสีโล่งหู้แล้วพี่น้องนั่นเป็นหู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ลงพี่น้องบ่ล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 งเอาไหม เอาไหมพี่น้องอ้าวเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว อ้าวเหยียบแล้ว เหยียบแล้ว บ่ลงจักเทียพี่น้อง เป็นจังไดคือตั้งใจคักแท้ ลงแล้วพี่น้อง ลงไปแล้ว
แพ้แล้วนะคะสำหรับแม่หวีนะคะ เข้าลูกไปก่อนนะคะ
เสียงอืออึงอึกกระทึกคึกโคมพี่น้อง เสียงอืออึงอึกกระทึกคึกโคมผู้ชมผู้เชียร์ เอา
แพ้ว่าจะเอวยาวโพด เอวแล้วยาวโพด
โอ้
ครั้งที่สองลูกที่สอง
เอาบ่ทันลงบ่ทันลง ลงไปแล้ว
ลงแล้ว ลูกที่สอง
เป็นพ่อชายซื่อๆ พี่น้อง สูงยาวเขาดี ยอมแพ้แล้ว บ่ไหว
ลูกที่สาม
ครับพี่น้องผม สาวสวย มามัดบักแตง มามัดบักแตงใส่สิตีกอล์ฟเนาะพี่น้องเนาะ
น้องแซม
ลงบ่นี่ผู้ซอย
ครับผม
ในฐานะที่เจ้าหน้าที่บ่ได้ลงแม่นบ่
บ่ครับ บ่ บ่
บ่ดูแลการแข่งขัน ครับผม ผู้ซอยออดของเฮา สามช้างสตูดิโอคือเก่าพี่น้องผม
มันสูงโพด มันสูงโพดแบบนี้
ถ้านักกีฬาพร้อมให้สัญญาณ
เราจะมาตีอัน
ยกมือขึ้นเด้อ
ยังครับ ยัง
พร้อมแล้วไป เอา เอาพี่น้อง เอา เอา เคลื่อนแล้ว เคลื่อนแล้ว ผู้นี้น่าสนใจกว่าหมู่ มาทางพี่สันพี่น้อง
ลุกแล้วบานบักแตง อ้าว เหลือสองคนเนาะ
ตีถอยหลังก็ได้พี่น้อง ไปแล้วทางคุณพี่น้อง ไปไกลแล้ว ไปไกลแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ม่วนซื่นโฮแซวทางภาคอีสานพี่น้องผม ผู้ชมอุ่นหนาฝาคั่งมาเชียร์ มาชมมาเชียร์นำกันพี่น้อง ทางยโสธรพี่น้องผม
เวลาตีน่ะ แอวอ่อนๆ ย่อตัวลงนิดนึง อ้าว ห้ามออกนอกลู่เด้อ
เอาใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอา เอา เสียงอึกกระทึกลงไปแล้วพี่น้อง เหลือนั่น เหลือนั่น ลงไปแล้ว โอ้ ทางคุณยังบ่ทันมาเลย ครับพี่น้องผม กติกาคือเอาของผู้ชนะแต่ละรอบที่เฮาเห็นว่าหัน ผู้ใดเอาลูกกอล์ฟลงฮูได้ก่อน เอามาชิงกันสองคนพี่น้อง ชิงเงินรางวัลประมาณ 30,000 บาทพี่น้องผม ชิงเงินรางวัลประมาณ 30,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ฟังบ่ผิดพี่น้อง เตรียมพร้อม
เข้าที่ ระวัง
ไปแล้วพี่น้อง เอา เฮามาเบิ่งฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายผู้ใดสิชนะ โอ้ มาแฮงครับพี่น้องผม มาแฮงครับผู้นี้ พู้นนะ ไปแล้วพี่น้อง ถิ่มกันอยู่ประมาณสามช่วงโตพี่น้องผม แซงไปแล้วพี่น้อง แซงไปแล้ว คุณแม่หวีเฮา
โอ้ย ตกหลุมแล้วบัด
แซงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอ้ สูสีรอบชิงนี่พี่น้อง เอาพี่น้อง เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย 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 เอา ขาลง ขาลง เรียบร้อยพี่น้อง ชนะแล้ว ผู้หญิงเป็นผู้ชนะ ผู้หญิงเป็นผู้ชนะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกีฬาอย่างใหม่กัน ครับพี่น้องผม คุณหมอมาเป็นคณะกรรมการ คือว่าเจ้าหน้าที่รับประกวดกระทงก็มีพี่น้อง กระทงที่ 1 รางวัล 50,000 บาทพี่น้องผม ที่ 1 รางวัล 50,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผม สาวสวยก็ต้องเคียงคู่กับหนุ่มหล่อ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 นะ มาในชุดสีลายๆ ดำๆ
แล้วก็เวทีของเฮาพี่น้อง เวที
แอวดีหรือบ่แอวดีเด้อ
เวที
แม่หวีข่อยได้บ่เนาะ แม่หวีข่อยซ้อมหมด
มวยทะเลพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เวทีหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เวทีหมอลำ หมอลำย้อนยุคพี่น้องผม เป็นหมอลำย้อนยุคพี่น้อง แล้วก็มวยทะเล
ยาวโพดไปบ่น่ะ โอ้
ครับพี่น้องผม รอบพิเศษพี่น้องผม ชิงเงินรางวัล 50,000 บาท ผู้ใหญ่บ้าน ระหว่างผู้ใหญ่บ้านกับผู้ อบต. พี่น้องผม ก็น่าสิเอาหำใส่บักแตงฟัดลูกกอล์ฟลงฮูเนาะพี่น้องเนาะ ก็น่าสิม่วนล่ะครับพี่น้อง บาดนี้ ถ้าลุ้นกัน มาเบิ่งแอวผู้ใหญ่บ้านกันพี่น้อง ว่าแอวผู้ใหญ่บ้านสิดีบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ แอวผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่เนาะพี่น้องเนาะ การละเล่นทางภาคอีสานทางยโสธรพี่น้องผม เป็นประเพณีลอยกระทงพี่น้องผม ก็มีการละเล่นกันธรรมดา ชาวบ้านร่วมกับทางผู้นำได้จัดกิจกรรมพี่น้อง ได้จัดกิจกรรมขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ หำผู้ใหญ่บ้านช้ากว่าหมู่พี่น้อง หำผู้ใหญ่บ้านช้ากว่าหมู่ ในที่สุดก็ลงเกินได้เนาะพี่น้องเนาะ ร่วมกิจกรรมกับลูกบ้านพี่น้องผม
ตุ๊กตา
พี่น้องผม เป็นการซ้อมมวยทะเลก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ลูกให้หลานให้เด็กน้อยได้ซ้อมกันก่อน ก่อนเอาจริงพี่น้องผม เงินรางวัลคู่ละ 500 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เงินรางวัลคู่ละ 500 บาท เดี๋ยวให้เบิ่งกันเป็นพอพิธีก่อน ก่อนเฮาสิได้ปิดคลิปปิดไลฟ์กันไป
กอล์ฟนะคะ กอล์ฟเอวดีนะคะ มารับรางวัล
เอาเลย เอาเลย
โอ้ กุญแจสำหรับ
เอา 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 นี่ละ การละเล่นมวยทะเลพี่น้องผม ลงไปแล้ว ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ขอได้รับความขอบคุณจากเวทีหมอลำย้อนยุคเนาะพี่น้องเนาะ หมอลำย้อนยุคของเฮาพี่น้องผม เป็นหมอลำย้อนยุคพี่น้องเอ้ย
จากประธาน อสม. นะคะ คุณพ่อเพียรนะ ขอขอบคุณ ขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะคะ
คนก็หลายมากหน้าหลายตาพี่น้องผม เอา
สนับสนุนงานนะ ศรีวรมนะ มอบสมทบทุน
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้อง เพื่อการละเล่นทางภาคอีสานพี่น้อง ยโสธรพี่น้อง
ปทุมวัน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
100 บาทค่ ค่ะ แล้วก็
มีแต่นักมวยเบิดพี่น้อง
หัวหน้าปลัดนะ เพิ่นบ่ได้มาเนาะ เพิ่นเลยฝาก
ครับ ครับ บรรยากาศ
บ่ฮู้ว่าในซองนี่จักบาท ขอมอบให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ